ทำกิจกรรมกันโบกไม้โบกมือโยกแข้งโยกขาโยกเอวก็ได้จะได้ไม่เมื่อยใช่ไหมเออ ครับผม
เอ๊
ยอดเยี่ยมอ้าวแจกไปเลยยังไง อ่าแถวที่หนึ่งแถวนี้นะแถวนี้ใจเย็นใจเย็นทีละแถวทีละแถว จะได้ไม่เมื่อยจะได้ไม่เมื่อย อ่าแถวที่หนึ่ง อ้าวไม่ อ่าแถวที่หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งแจก นะครับแถวที่หนึ่งแจก แบ่งกันแบ่งกันทุกบ้านต้องได้เท่าเทียมกัน
เตรียมถุงกลางถุงเลยจ้า
แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งไปก่อน ใครเข้าแถวนะพอแถวที่สองก็ลุกนะครับตอนนี้แถวหนึ่งก่อนแถวหนึ่งอ่าแถวที่สองเตรียมตัว แถวที่สองเตรียมตัว ไม่ต้องรีบยืนนั่งโต๊ะก็ได้ผู้หญิงน่ารักแมสลายสก๊อตเสื้อเบนซ์นะ ยืนจัดระเบียบ อ๋ออยากทานกุ้งได้เดี๋ยวจัดให้ยังไม่ถึง เดี๋ยวไปที่บ้านเดี๋ยวมี ที่บ้านมีกุ้ง <laughs> คนสอนผมไม่ใช่ใครนะ คนนี้ อ้าวลุยเลยมาแบ่งปันกันนะครับ กิจกรรมดีๆของพวกเรา ขอขอบคุณนะครับกำนันสานิตโพพิทักษ์ นะครับที่ประสานเอาปลาอร่อยอร่อยมาให้พวกเรา อ้าวลุยกันนะครับ โบกไม้โบกมือทักทาย เห็นไหมฮะร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนเราก็มาช่วยกันจากชลบุรีเลย ปลาสดมาจากชลบุรีนะครับ นี่ ตัวกำนันผมทำด้วยใจขอให้บุญส่งนะครับให้กำนันมีความสุขแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนจากชลบุรีชื่อแพรอะไร ร้านอะไร พลอยปลาสดหนองมนนะครับไปเที่ยวไปซื้อไปหาได้ข้าวหลามล่าสุดก็มาจากบ้านเขาเลยครับ ที่สนับสนุนมาพันพัน พันอะไรนะพันกระบอก ต่อแถวเดียวนะครับแถวเดียว แถวเดียวแถวเดียว
ต่อแถวกันเลยจ้า
ผมบอกเลยเมนูเด็ดคือแดดเดียวเอาไปตากแล้วก็ไปทอดอร่อยมาก ปลาโอแดดเดียวที่ดังใช่ไหมฮะน้องพลอย ใช่ นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคันรถปิกอัพเห็นไหมยังมีอีก หมดแล้วยังมีอีกหมดแล้วยังมีอีก ผู้ใจบุญมายืนถ่ายรูปกับผมหน่อยมา ร่วมกันนี่เป็นเพื่อนๆผมจากชลบุรี นะครับเพื่อนๆจากชลบุรีผม มามามาถ่ายรูปกันหน่อย ออย ขอเชิญ มัดถุงปากมัดถุงให้กำนันหน่อย ขอบคุณครับ อย่าลืมนะตัดแถวเราเราเราค่อยๆทยอยขอเป็นแถวขอเป็นแถวเชื่อผมพอทุกคนต่อต่อเป็นแถวได้ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถอยหลังถอยหลังแถวนี้เลยไปต่อแถวที่ ได้เลยไปยืนเลยหนึ่งคนหนึ่งถุงจัดไปเลย มาบ้านหนึ่งจะมากี่คนไม่ว่าหนึ่งคนหนึ่งถุงผมคิดแค่นี้พอแต่ไม่มีวนขออย่าวนเราจะได้แบ่งปันกันนะครับปลาโอแจกฟรีแจกฟรี มารับกันเลยครับปลาสดๆน้องเอฟไปอยู่ฝั่งนี้ไหมมองเห็นไหมเห็นปลาปะ ไม่เห็นนะครับอ่า กินอาจจะคาวครับเพราะว่าอากาศมันร้อน อ่าช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน ก็ขอบคุณเจ้าของตลาดคุณถั่วผู้ใจดีที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแจกปลาในครั้งนี้นะครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณถั่วครับ อ่ามารับปลากันแจกฟรีได้ยินเสียงผมแล้ว นะครับ ตลาดจะสะอาดร่วมด้วยช่วยกันดูแลรักษาครับเฮียถั่วดูแลเป็นอย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง หยิบกันไปเลยครับ วันนี้อนุโมทนาบุญผู้ร่วมด้วยช่วยกำนันสานิตโพธิพัฒน์กำนันบุญนะครับช่วยดูแลสถานที่เพื่อความเรียบร้อย นะครับ ปลาโอนะครับจากทะเลสดๆแจกฟรีครับมารับกันเลย ไม่ต้องเกรงใจ หมดคือหมด มีเป็นคันรถคันเรือครับ มาเลยครับมาเลย อ่ามารับกันเลยนะครับได้ยินเสียงผมแล้ว ปลาโอ ปลาโอเอาไปตากแดดเดียวนี่อร่อยมาก เอาเออใช่โอ้โหโทษที ปลาโอครับแจกฟรี แจกฟรีพ่อแม่พี่น้องเชิญเลยครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ ปลาโอแจกฟรีนะครับมารับกันเลย ขอบคุณมากเลยครับ รับแล้วเดินหลบไปเลย นะครับรับแล้วเดินหลบไปเลยถอยระยะห่างกันนิดนึง นะครับถอยระยะห่างกันนิดนึง แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะครับใครมาข้างหลังอยู่แถวที่สามก่อน เราอย่าไปแทรกกันแต่ผมมั่นใจว่าแถวนี้เพียงพอกับทุกคนแน่นอน นะครับ เพียงพอกับทุกคนแน่นอน มารับกันเลยครับแจกฟรี ปลาโอปลาทะเล